อ่าพี่บอยพี่ดีมครับ
อีกแยะเล่นไม่จบสักทีเนี่ย
คือเครื่อง RATIONAL นี่ควรเปิดเครื่องทิ้งไว้ตลอดวันหรือว่าปิดทุกครั้งหลังใช้งานครับพี่
จริง ๆ แล้วอ่ะ เครื่องตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้ใช้ข้ามวันข้ามคืน มันเป็นแบบเอ่อใช้ได้แบบ overnight overnight
ข้ามวันข้าม คืน อ่าอ่าอ่า
ข้ามคืนนี่หว่า
อ่าฮะ
ตามปกติแล้วก็คือถ้าถ้า safe หน่อยอะ safe หน่อยเรื่องระบบไฟบ้านเราเนาะที่มันไม่ค่อยค่อยเสถียรเท่าไหร่ก็ใช้งานเสร็จก็ปิด
อ่า ปิดดีกว่า
แต่ของเราที่ใช้ตอนนี้ก็คือใช้งานเสร็จปุ๊บแล้วก็ล้างเครื่องทิ้งไว้ตอนตอนเลิกงาน สมมติอ่ะร้านเปิด 10โมง11โมงปิด2ทุ่มเขาก็หลังจาก2ทุ่มเขาก็ล้างเครื่อง
ก็คือล้างเครื่องทิ้งไว้แล้วก็ปิดร้าน
ถูกแต่มันมีความแบบเด็ดกว่านั้น
ทิ้งไว้ได้เลย อืม
เด็ดกว่านั้นคือเครื่องมันจะปิดระบบของมันเอง หลังจากถ้าไม่มีใครใช้งาน
safe mode
ใช่ เครื่องมันจะถูก shutdown shutdown ก็คือแบบ sleep mode ของของของโหมดของเขาเอง
อ่าอ่า
แล้วก็พอตอนเช้ามาก็แค่ไปกดหน้าจอเครื่องก็กลับมาจ่ายไฟได้ปกติ
ในในทุกรุ่นปะ
ทุกรุ่น
โอ้
ยกเว้นรุ่นรุ่นเก่าๆกับรุ่นที่มันเป็น manual รุ่นเก่าๆแต่รุ่นใหม่ตอนนี้เป็นงี้หมดเลย
ไอไอไอมือหมุนอะเหมือนเตาแก๊สอะ
ถูก manual นะมันก็ manual นะก็แก๊กแก๊กแก๊กอืมจะเปิดหรือจะทิ้งก็ได้
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าแนะนำก็คือถ้ามีพนักงานอยู่ก็ปิดก็ safe กว่าแต่ถ้าไม่ปิดก็คือมันยังมีโหมดโหมดของ
ปิดก็ได้ ปิดก็ดี
sleep mode safe mode ของเครื่องอยู่
ปิดไว้ก็จะดีกว่า แต่ถ้าเปิดไว้ก็
ก็ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา
โอเคเนาะเนี่ยเนี่ยรอกินน้ำเงินอยู่เนี่ยรอกินน้ำเงินอยู่ โอเค ถ้าเครื่องมีปัญหาหรืออุปกรณ์ครัวมีปัญหา คิดถึงเราที่ช่องนี้ปึ๊บ
อ่าบอยดีมนะครับ พร้อมจัดให้นะครับนะมีคำถามข้อสงสัยไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับนะอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกเราด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ